สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ผมไปซื้อเห็ดถอบมาครับ เห็ดถอบช่วงนี้ก็ออกนักออกหลายครับทางภาคเหนือนะครับที่บ้านผมอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาก็ออกนักครับ พ่อแม่พี่น้องที่ว่างการว่างงานก็ไปเซาะเห็ดถอบกันนะครับได้มานักได้มาหลายครับ ปีนี้ออกนักออกหลายนะครับ บางคนที่มันเซาะมันหาก็บ่ต้องได้ซื้อครับแต่ผมบ่มีเวลาได้ไปเซาะไปหาครับก็ สั่งออเดอร์มาครับ ออเดอร์เห็ดถอบครับก็ซื้อเปิ้นมาครับสั่งที่เปิ้น ไปเก็บมาได้ก็ เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องจี้ครับในขาวๆนี่ครับก็มีในในดำๆอยู่ครับปนอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง กลางฤดูกาลของเห็ดถอบแล้วนะครับ ตอนนั้นผมซื้อช่วงช่วงแรกๆนะครับโอ้ในขาวหมดกูแกนเลยนะครับกูเม็ดเลยแต่นี่ก็มีสีดำปนอยู่นะครับเป็นช่วงฤดูกาลแล้วนะครับ เห็ดถอบใหม่ครับจะมีกลิ่นเฉพาะของเปิ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ จะมีกลิ่นหอมๆนะครับคนใดที่เป็นสายเห็ดถอบชอบกินเห็ดถอบจะหู้กลิ่นดีนะครับคนที่ไปเซาะ กลางป่ากลางดอยนะครับก็จะหู้กลิ่นนี้นะครับ ที่กองอยู่ในกาดนะครับพ่อแม่พี่น้องดมพอกันเนอร์ก่อนจะซื้อนะครับเพราะว่าถ้ามีกลิ่นตื้อๆกลิ่นบ่หอมนี่นะครับเสี่ยงที่จะเน่าครับ เป็นเห็ดถอบเน่าเขาก็ซื้อมาเสียเวลาครับราคาค่อนข้างสูงครับ กิโลกิโลนั่นก็ หลายร้อยอยู่นะครับ ถ้าเขาซื้อมาเน่ามาให้ครับก็เสียดายตังค์นะครับ ดมพอกินนะครับถ้าเป็นกินใหม่ๆกินหอมๆเห็ดถอบเนี่ยครับ เขาก็ จะได้เห็ดถอบใหม่แล้วก็ บ่มีความเสี่ยงที่จะจะได้เห็ดถอบเน่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วง ที่เห็ดถอบออกนักออกหลายแล้วนะครับ ทางบ้านผมอำเภอภูซางครับเดี๋ยวนี้ก็ ปากันไปเซาะตามตามดอยนะครับปลาแงะปลาตึงครับบ้านผมเรียกว่าปลาแงะปลาตึงนะครับจะออกกันนักครับ ไปคุยไปเคลียร์กันนะครับโอ้บางคนไปเป็นกลุ่มสี่ห้าคนสิบคนนะครับก็ได้มา คนละสองกิโลสามกิโลครับได้กันนักครับ ปีนี้เพราะว่าอากาศ อากาศร้อนครับร้อนจัดแล้วก็ ฝนลงมาพอดีครับฝนลงมาพอดีก็เห็ดถอบก็จะออกจีนะครับ เป็นเห็ดถอบตั้งเหนือครับอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับนะครับพอครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่ไปซื้อในกาดนะครับก็ฝากเลยนะครับดมพอก่อนนะครับถ้าหอมๆแบบที่เราเก็บมาใหม่นะครับ ก็จะได้เห็ดถอบใหม่ครับถ้าเหม็นตื้อ สาบตื้อนะครับเสี่ยงครับผมว่าเสี่ยงนะครับเสี่ยงที่เป็นเห็ดถอบจะเน่าครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ขายก็ เอาสืบกันมานะครับหลายทอดอยู่นะครับกว่าจะมาถึง มือของหมูเฮานะครับเดี๋ยวจะมาปรุงอาหารนะครับเอาเห็ดถอบออกแล้วเน้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ